วัสดีค่ะ ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้ 1 2 3 4 โลกจะสุขสบายนั้นเป็นในลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสู่ความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าทางชีวิตต้องคิดว่ายอมใจ โลกมันมนเพียงใดหัวใจอย่าข้ามเกง ตั้งมาชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัววันเกงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนเหลือมี ลายและดีคงมีหวังอยู่ อย่าคงมานมาพานลบหลู่ ยิ้มแล้วไม่ใจสู่หมู่มวลเพศภัย ใฝ่กระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาความสุขสันต์ไป จะพบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มไปและใจชื่นบาน
จบ